โอ้ย
พี่ตัวนี้
โอ้
ขุนสองสามตัวขุน
ปลาบืนปลาบืน ฝนตกใหม่ๆครับ
เบิ่งเบิ่งเขาสิไปจับเอาเบิ่งแย่งไฟไหม
คนอยู่คน เต็มอยู่ อยู่เอาสองตัวนี้ก่อน
เดี๋ยว
มาหนึ่งจับ
ปลายัง
ปลาเข็ง
โอเค
ปลาเข็ง
ปลาหมอค่ะ
ปลาเข็งปลาหมอ
คุณหมอค่ะ
คุณหมอ
คุณหมอนะคะ มาอยู่กับมาพี่
สองตัวโอ้ปลาบืนปลาบืน
บ่แม่นสองเด้
มาพี่
นี่
เมื่อกี้อยู่ไสว่าหั่น นี่เห็นอยู่นี่
ใส่
เอาลงเอา
กบบ่เสียงกบมันกระโดดได้เลยตามมันนึง
อยู่
เออ
เออ
เอา นี่ก็บืนขึ้นอีกเลาะไปค่ะ
มาทำไม เราไปฟัง มา เอาถือ เราไปฟังเห็นไป
อันนี้ไซส์ยังนี่ไซส์เบ็ดเข้าเจ้าบ่
เดี๋ยวเขาไปเบือเอาหมูหัน
อืม
ปลาคอตัวแบบใหญ่เอาบ่ทันมันแล่นลงก่อน
อยู่เร็วประคองถึงไงตัวไงอยู่ลง
เฮ้ยเอา
อยู่ลงนี่
ถือไว้ถือไว้
เร็วๆอยู่
ปลาดุก
นี่ปลาดุก
โอ้ปลาดุกปลาดุกจะเอาเลยล่ะพี่น้อง
โอ้ปลาดุก
เดี๋ยวนิ้วดัก
เอา
อยู่อะไรมาใส่นี่
เดี๋ยว
อยู่ก็อย่าจับแล้วก็
มันอยู่หูใดนั่น
ต้องประคอ
นั่นเลย เดี๋ยวเอาไฟแง่ใส่ลงนี่
เอา
ไปยัง
ประคอ
ปลาคอ
ปลาดุก
อยู่
ปลาดุก
ปลาดุกอยู่ต้องให้นิ้งจับ
เอาไม้แง่ไหม เอาไม้มาแง่เนี่ยก็สิไล่มันลงไหม
ไม่แง่เอา
เดี๋ยว
ได้แล้ว
ไม่หน่อย
ปลาดุกสิอยู่
ปลาดุก
ต้องสิรัดทางใดบ่อยู่ อยู่หัวมันอยู่
นั่นนั่น
ไปแล้วไปแล้วบรึ๊บ
อยู่
อ๋อมันก็ขึ้นมาอีก
มันจับตาคายดิอยู่
มันหัวจัก
อยู่มันอยู่ในหนีบักหลายสิอยู่
ดีในแง่ง ลงแล้วลงแล้ว
ฮะ มันอยู่ในหนีบักหลายสิอยู่
เรียบร้อย
ปลา
เรียบร้อย
เอาใส่ไว้ก่อนหน่อย
เอาใส่ก่อน
เปิด
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
คุณนายคนนี้
โอ้
จับถุง
ย
เออ มา
ถ้าเจ้ามาหรอปะเฮา
พนักงานถือ
เขาจะไม่อยากซื้อ
มา
มา
มาหาไตอึ่งพี่น้องได้ฮอดปลา
เอา
โอ้ยปลาเข็ง
เสียงอะไรนะเอาเสียง เป็นว่านเขาเด้